ท่านประธานที่เคารพผมจาตุรนต์ ฉายแสงประธานคณะกรรมาธิการ ท่านกรรมาธิการ บางท่านได้ชี้แจงไปบ้างแล้วผมขอชี้แจง บางประเด็นเพิ่มเติมนะครับ เรื่องความเป็นมา ของ การออกคำสั่งคสช.ที่ 72/2559 นี้ มีความเป็นมายังไง ใช้แล้ว เกิดผลอะไร ต่อมา มีการดำเนินการอะไรตามมา ท่านกรรมาธิการบางท่านโดยเฉพาะท่าน ปิยบุตรแสงกนกกุลรองประธานกรรมาธิการก็ได้ ชี้แจงไปแล้ว ก็เห็นตรงกันเข้าใจตรงกัน อาจจะมีรายละเอียดบางประเด็นที่ ไม่ตรงกันในแง่ข้อเท็จจริงซึ่งผมจะได้กล่าวในโอกาสต่อไป คำสั่งคสช.คำสั่งนี้ มีที่มาที่ไม่ชอบ มีเนื้อหาที่ไม่ชอบ ไม่ถูกตาม หลักนิติธรรม ไม่ได้ใช้กฎหมายปกติเข้าไปดำเนินการ ก็ทำให้เกิดเป็นปัญหา ที่เป็นภาระต่อรัฐในเวลาต่อมา ปัญหา ของประชาชน ที่ตั้งใจจะแก้ ที่บอกว่าตั้งใจจะแก้ ก็แก้ไม่ค่อยได้ ต่อมาเมื่อคำสั่ง หมดฤทธิ์แล้ว ก็คือมีการอนุญาตให้มาทำเหมืองกลับมาทำเหมืองกันได้ ก็มีปัญหาตามมาซึ่ง ประชาชนก็เดือดร้อน แต่ว่าปัญหาที่ตามมานั้นเนี่ย คำสั่งก็ไม่สามารถไปช่วยอะไรได้ ยกเลิกคำสั่งก็ไม่สามารถไปช่วยอะไรได้ ต้องใช้อำนาจทางบริหารที่จะไปดูว่ามีการขัดกฎหมายสิ่งแวดล้อมกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างไรก็ดำเนินการกันไป คำสั่งนี้ไม่มีผลไปข้างหน้ามานานแล้ว ถ้าเราจะยกเลิก ก็มี ผลในทางเป็นสัญลักษณ์ แสดงให้เห็นว่าเราไม่เห็นด้วยกับการออกคำสั่งที่ไม่ชอบธรรม ออกคำสั่งที่ ทำให้เป็นภาระ ต่อรัฐต่อสังคมในโอกาสต่อมา นั้นคือประโยชน์ ถ้าหากว่าจะมีการยกเลิก แต่ว่าทำไมคณะกรรมการเสียงข้างมากพิจารณาแล้วเห็นว่า ยังไม่ควรยกเลิก ท่านประธานครับ เรื่องคำสั่งนี้สำนักงานอัยการสูงสุด ได้มีตัวแทนมาชี้แจงว่า ในการสู้คดีในอนุญาโตตุลาการนั้น มีการยกเรื่องคำสั่งนี้เป็นประเด็นในการต่อสู้คดี ที่ข้อเท็จจริงที่ ยังไม่ตรงกันที่อาจารย์ปิยบุตรกล่าวไปเมื่อสักครู่ หรือบางท่านได้พูดไปว่าการพิจารณาคดีมันไปถึงขั้นสุดท้ายแล้วรอการวินิจฉัยเท่านั้นเนี่ย บังเอิญผมก็นั่งเป็นประธานอยู่ตลอดในการพิจารณาเรื่องนี้ และก็ได้ถามแล้วถามอีก ทางตัวแทนสำนักงานอัยการสูงสุดก็ได้ชี้แจงว่า ประเด็นนี้อาจจะมีการหยิบยกขึ้นมาอีกก็ได้ ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีการหยิบยกขึ้นมาแล้ว เมื่อกรณีเป็นอย่างนี้ทำให้เราต้องมา พิจารณากันว่า สำนักงานอัยการสูงสุดให้ตัวแทนมาบอกว่า ยกเลิกคำสั่งนี้อาจจะมีผลต่อรูปคดี อาจจะมีผลต่อคดี สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาก็คือว่า เรากำลังออกกฎหมายครับ เรากำลังออกกฎหมายยกเลิกคำสั่งคสช. การยกเลิกคำสั่งคสช.นี้ เรา มีข้อจำกัดมีข้อสงวนอยู่บางประการ คือหนึ่งถ้าหากว่าออกแล้วต้องออกกฎหมายรองรับถ้ายกเลิกต้องออกกฎหมายรองรับเราก็ไม่สามารถทำได้ ถ้าอยู่ระหว่างมีการเสนอกฎหมาย อยู่แล้ว เราก็ไม่ยกเลิก อีกประการหนึ่งก็คือว่าถ้ายกเลิกคำสั่งแล้วมีผลต่อคดี เราก็ ไม่ควรยกเลิกเนื่องจากไม่ต้องการให้ มีผลต่อคดี เรื่องที่ การยกเลิกคำสั่ง นี้ จะมีผลต่อคดี ก็หมายความว่า จะเกิดผลเสีย ต่อผลดีผลเสีย ต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เกิดผลดีต่อฝ่ายหนึ่งเกิดผลเสียต่อฝ่ายหนึ่ง ที่กำลังสู้คดีกันอยู่ เรายกเลิกคำสั่ง ด้วยหลักว่า คำสั่ง ไม่ชอบด้วยประชาธิปไตยหลักการประชาธิปไตย ไม่ชอบด้วยหลักนิติธรรม พอตอนจะมาพิจารณาเรื่องนี้ กรณีที่การยกเลิก อาจมีผลต่อคดี ก็หมายความว่าการยกเลิกนี้ อาจจะไปมีผลเสียผลดีต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่สู้คดีกันอยู่ เมื่อเป็นอย่างนี้ จึง มาเป็นประเด็นให้ต้องพิจารณาว่า อย่างเช่นบางท่านบอกว่า ยกเลิกเสียเถอะ จะได้ไปเอาผิดคนบางคนได้ ง่ายขึ้น หรือจะได้ไปไล่เบี้ยทางแพ่ง กับคนบางคนได้ง่ายขึ้น ตรงนี้แหละครับ ที่เราต้องพิจารณา เราออกกฎหมาย เรายกเลิกกฎหมายที่ไม่เป็นประชาธิปไตยไม่ถูกหลักนิติธรรม ในการออกกฎหมาย ของเรา ก็ต้องคำนึงถึงหลักนิติธรรม และหลักนิติธรรมนั้นก็คือ เรา ไม่ต้องการ ให้การออกกฎหมายครั้งนี้ ไปมีผลดีผลเสียความจริงในกรณีนี้ถ้าพูดถึงหลักนิติธรรมก็ต้องบอกว่าไม่ต้องการให้ไปมีผลเสีย ต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทั้งสิ้น โดยที่ไปมีผลเสียต่อกรณีที่เกิดขึ้นมาก่อน มานานแล้ว มันเท่ากับเป็นการออกกฎหมายมาแล้วหวังผล ย้อนหลังไปให้เกิดผลเสียแก่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อันนี้ก็จะไม่เป็นไปตามหลักนิติธรรมอยู่เหมือนกัน ดังนั้นคณะกรรมาธิการจึงเห็นว่า กรณีมันเป็นมายังไง มีข้อเท็จจริงอย่างไร มีข้อกฎหมายอย่างไร ก็ให้สู้กันไปอย่างนั้นเราไม่ได้ประสงค์ว่าจะต้องไปปกป้องฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทำร้ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเรื่องถูกต้องตามหลัก ส่วนบางท่านอภิปรายไว้ตอนต้นว่าที่ไม่ยกเลิก เจตนาจะไปคุ้มครองผู้ออกคำสั่ง หรือเจ้าหน้าที่ ใช่ไหม ผู้ออกคำสั่งนี่เขาได้รับการคุ้มครองโดยรัฐธรรมนูญน่าจะเป็นมาตรา 279 มีเขาคุ้มครองของเขาอยู่ ส่วนเจ้าหน้าที่ คำสั่งต่างๆก็มักจะเขียนเหมือนกับที่ผมอภิปรายไปก่อนหน้านี้ ให้ความคุ้มครองว่าถ้าหากปฏิบัติใช้อำนาจหน้าที่ไปโดยสุจริตไม่เลือกปฏิบัติไม่ อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ได้รับการคุ้มครอง คำสั่งก็จะเขียนไว้แบบนั้น หากเรายกเลิก เราก็ต้องเขียนคุ้มครองแบบนั้น เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าที่ไม่ยกเลิกเพราะต้องการคุ้มครอง คือยกเลิกหรือไม่ยกเลิกไอ้การคุ้มครองมันก็จะมีอยู่ แต่คุ้มครองไม่ใช่คุ้มครองผู้กระทำความผิด มันคุ้มครองกรณีที่เขาทำตามคำสั่งไป โดยใช้อำนาจหน้าที่โดยสุจริตไม่เลือกปฏิบัติและไม่ทำอะไรในทางที่ เป็นผลเสียต่อประชาชน นะครับเพราะฉะนั้น ในประเด็นเหล่านี้จึง กราบเรียนโดยสรุปก็คือว่า กฎหมายนี้ไม่มีผลไปข้างหน้า การยกเลิกก็ได้ประโยชน์ในแง่เป็นสัญลักษณ์ ว่าเราได้ ร่วมกันยกเลิกกฎหมายที่มีที่มาที่ไม่ชอบ ที่ได้สร้างปัญหา แต่ เมื่อกฎหมายนี้ไม่มีผลไปข้างหน้าแล้ว กลับมามีประเด็นเป็นปัญหาว่า มีคดีค้างคาอยู่และเป็นคดีที่จะเกิดผลต่อสังคมต่อทั้งเอกชนและภาครัฐ มูลค่าที่สูงมาก เราควรจะยกเลิกแล้วให้มีผลดีผลเสียโดยเฉพาะถ้าจะไปมีผลเสียต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ทั้งที่การกระทำกรณีที่เขาทำกันอยู่เป็นคดีกันอยู่ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นานแล้ว มีกฎหมายของมันในขณะนั้นอยู่มีข้อเท็จจริงในขณะนั้นอยู่หรือไม่ ประเด็นให้คณะท่านสมาชิก ตัดสินใจก็เหลือแค่นี้ครับ ยกเลิกเพื่อซึ่งไม่มีผลในทางปฏิบัติแต่ว่าอาจจะได้ผลในทางสัญลักษณ์มีความหมายทางการเมืองอยู่เหมือนกัน กับอีกอย่างหนึ่งคือ เมื่อแต่ว่าถ้ายกเลิกแล้วก็จะมีผลในทางที่เป็นผลดีผลเสียต่อคู่คดี และอาจจะมีปัญหาในแง่ของการออกกฎหมาย ไม่สอดคล้องกับหลักนิติธรรมขอบคุณครับ